โบกาชิเนี่ยคืออะไร ตัวนี้เป็นลำกับแกบผสมกันครับ ตัวนี้ครับกากน้ำตาลก่อน เราคนให้เข้ากันนะครับ หลังจากเราผสมลงน้ำแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งเติมเยอะครับ ค่อยๆเติมไป มัดปากถุงนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ในการผสมกับดินเพาะไม่ได้ครับ ตัวนี้เป็นปุ๋ยนะครับ มันต้องไปผสมกับดิน ควรที่จะศึกษาแล้วก็ทำไว้ใช้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้เร่ง
สวัสดีครับ ผมท็อปจากเพจแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ สำหรับวันนี้เราจะพามาดูวิธีการทำโบกาชิ จะมีรายละเอียดและขั้นตอนวิธีการทำเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนิติครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำโบกาชินะครับ โบกาชินี่ก็คือการหมักจุลินทรีย์ อี เอ็ม แบบแห้งนะครับ คือประโยชน์ของจุลินทรีย์ อี เอ็ม แบบแห้งเนี่ย เราจะเอาเป็นสารอินทรีย์ เป็นปุ๋ย แล้วก็ใช้ในการปรับสภาพดิน ดินพวกดินดาน ดินเสื่อมสภาพนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมคือมีอันนี้มูลสัตว์ครับ ตัวนี้เป็นขี้วัว แล้วก็มีตัวนี้เป็นลำกับแกบผสมกันครับ คือปกติแล้วโบคาชิเนี่ยจะใช้มูลสัตว์หนึ่งส่วน แกบดิบหนึ่งส่วน แล้วก็ลำหนึ่งส่วน แต่พอดีคือโรงสีของผมเนี่ยมันเป็นโรงสีขนาดเล็ก แกบกับลำมันจะออกมาด้วยกัน ก็เลยประยุกต์ตัวนี้มาใช้เลย มูลสัตว์หนึ่งส่วน ส่วนนี้แกบกับลำผสมกันเนี่ยสองส่วน แล้วก็เราเตรียมน้ำสะอาด อันนี้กากน้ำตาลครับ หัวเชื้อจุลินทรีย์ อี เอ็ม อุปกรณ์ในการคนกระสอบเพื่อใส่หลังจากเราทำเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ใช้ในการผสม ต่อไปเราก็จะเอาวัตถุดิบเนี่ยมาผสมรวมกัน ขี้วัวหนึ่งส่วนกัน อันนี้ก็แกบกับลำผสมกัน ตอนนี้เราก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คือผสมตอนแห้งเนี่ยมันจะผสมง่ายกว่าตอนที่มันเปียกน้ำแล้วนะครับ เรายังไม่ใส่น้ำตอนนี้พยายามผสมให้เข้ากันให้ดีที่สุด
จำเป็นไหมครับที่จะต้องเป็นขี้วัวเป็นมูลสัตว์อย่างอื่นได้ไหมครับ
ได้ครับได้ได้มูลสัตว์อย่างอื่นก็ใช้ได้ครับ เราก็จะเติมน้ำครับ แต่ก่อนที่เราจะเติมน้ำเนี่ย เราจะใส่ตัวนี้ครับกากน้ำตาลก่อน ในน้ำสะอาดเรากากน้ำตาลเนี่ยประมาณสองช้อนสองช้อนแกงเรานะครับสองช้อน ต่อไปเราก็จะเติมหัวเชื้อ อี เอ็ม การเติมหัวเชื้อ อี เอ็ม เนี่ยครับเราเติมหนึ่งช้อน คือถ้าใครมีมีหัวเชื้อ อี เอ็ม ที่ทำอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ครับ ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ผสมได้เลย หลังจากเราผสมลงน้ำแล้วเนี่ย เราคนให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากันดีแล้วเราก็เติมน้ำครับ เติมน้ำอย่าเพิ่งเติมเยอะครับ ค่อยๆเติมไป เติมแล้วก็คนไปเรื่อยๆ เติมน้ำแล้วก็ค่อยๆคนไปนะครับถ้าเราเติมเยอะเลยเนี่ยอาจจะแฉะไปครับเราค่อยๆเติมแล้วก็ค่อยๆคนเข้าไป หลังจากเราคนให้เข้ากันแล้วเนี่ยเราก็มาทดสอบว่าความชื้นพอหรือยังนะครับคือการทดทดสอบปุ๋ยเนี่ยคือเราต้องกำกำแล้วเราต้องได้เป็นก้อนครับแต่ตามนิ้วมือเนี่ยเราจะไม่ให้มีน้ำ ออกมาครับ กำแล้วได้เป็นก้อนนี่ก็ใช้ได้แล้วครับ
ถ้าเป็นอย่างถุงพลาสติกหรือถุงดำนี้ใช้ได้ไหมครับ ถ้าไม่มีกระสอบ
ถุงพลาสติกหรือถุงดำเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับคือเราต้องมีการระบายอากาศต้องให้อากาศสามารถถ่ายเทได้ด้วยนะครับ ถ้าเราดูว่ามันยัง แห้งๆอยู่เราก็เติมน้ำ คอยเติมเรื่อยๆครับก้นกระบะอาจจะยังไม่มีน้ำพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมัดปากถุงนะครับเราเก็บไว้ในที่ร่มหนึ่งเดือนโดยไม่ต้องมากลับหรือมามาคลุกเข้าใหม่นะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้เนี่ยเราจะมาทดสอบว่าใช้ได้หรือยังคือเราต้องทดสอบดูโดยการสัมผัสได้นะครับคือถ้าถ้าเกิดไม่มีความร้อนแล้วเนี่ยเราสามารถนำไปใช้งานได้เลยครับผมทำตัวนี้นี่เพราะผมเพาะกล้าไม้จำหน่าย ตัวนี้ผมจะใช้ในการผสมกับดินเพาะ
โบกาชินี่ไม่สามารถนำไปปลูกโดยตรงได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับตัวนี้เป็นปุ๋ยนะครับค่อนข้างจะเข้มข้นเราใช้ในปริมาณที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับเหมือนกับเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์มันต้องไปผสมกับดินอีกทีหนึ่งก่อนที่จะนำไปใช้งานนะครับคือไม่แนะนำว่าให้เอาไปใช้โดยตรงเลยถ้าเป็นปุ๋ยบ้านเราก็จะบอกว่าเค็ม
อย่างอื่น
นี่คือขั้นตอนการทำโบคาชิจะเรียกว่าเป็นปุ๋ยหมักเป็นจุลินทรีย์แบบแห้งควรที่จะศึกษาแล้วก็ทำไว้ใช้นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ใช้เร่งใบเร่งยอดได้ดีครับ อ่าสำหรับโบคาชิเนี่ยผมอยากฝากไว้ว่าถ้าใครพืชผักไว้กินใบหรือไม่ก็คนที่ทำกล้าไม้เพาะไม้ใบขายเนี่ยนะครับตัวนี้ใช้สามารถใช้ได้ผลดีมากเอาไปทดลองใช้ดู ทำแล้วก็ใช้ดู เพราะว่า เคยใช้ครับประสบการณ์เคยใช้แล้วก็ได้ผลดีจริงครับตัวนี้ครับ